แล้วครับแต่ว่ามีเรื่องที่ยังทุกคนยังไม่ได้ทราบพอด te ีผมกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลคือทราบก็คือเข้าโรงพยาบาลไปรอบที่2ที่3ใช่ไหมฮะหมดเครื่องหัวใจกระตุ้นหัวใจทํางานความจริงเพิ่งทำงานไปอีกครั้งคือวันที่19พฤศจิกาแล้วก็ผมอยู่โรงพยาบาลถึง28พฤศจิกาเลยก็คือแล้วก็ปกติผมก็นึกว่าเครื่องทํางานนิดเดียวแล้วไม่เป็นไรแต่รอบนี้เครื่องทํางานแล้วพอถึงโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินหัวใจหยุดทํางานหยุดเต้นโชคดีที่ว่าถึงห้องฉุกเฉินพอดีคุณหมอก็เลยแบบว่าทําการแบบว่าจำไม่ได้คุณหมอใช้เครื่องอะไร เพื่อทาให้หัวใจกลับมาทํางานเหมือนเหมือนไม่ให้เสียชีวิตเอาง่ายๆไงฮะโดยที่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้าผมตื่นขึ้นมาบอกคุณหมอจะเริ่มทายังครับบอกว่าคุณหัวใจหยุดเต้นไปนานแล้วก็เลยโอ้โหอันนี้เพิ่งทราบก็เลยทําให้รู้สึกว่าที่วางแผนอยากจะบวชไว้ก็เลยตั้งใจเนี่ยฮะจะบวชตรงกับวันที่ออกมาจากโรงพยาบาลที่แปดพฤศจิกาใช่ไหมครับก็ตั้งใจว่าที่แปดธันวาเนี่ยครับจะบวชก็คือระวางแผนเรื่องการบวชไว้แล้วล้วคืมควารจริงใช่ครับความจริงวางแผนเรื่องการบวชจะไปบวชที่อินเดีย แล้วก็ผมเข้าโรงพยาบาลก่อนไปบวชอินเดียสองวันวันสองวันมนะั้งฮะที่ก่อนจะไปอินเดียจะไม่ได้กี่วันก็เลยต้องเลื่อนที่อินเดียไปแล้วหลังจากนั้นเลื่อนไปสักพักก็เนี่ยครับก็มีเหตุเกิดขึ้นอีกอก็เลยรู้สึกว่าคงรอบนี้ขอให้ไม่เกิดเหตุอะไรดีกว่าผมตั้งใจอยากบวชจริงจริงอย่างอย่างเหตุที่มันเกิดรอบนี้ครับมันความน่ากลัว,ม,ว,ม,วมันคือขนาดไหนพี่เอสน่ากลัวถ้าน่ากลัวกับเจ้าตัวจะน้อยกว่าญาติและคนรอบข้าง ถ้าเทียบความน่ากลัวก็เท่ากับรอบแรกเลยที่สยามแล้วก็ก็คือไม่รู้สึกตัวจําอะไรไม่ได้เลยก็เหมือนที่ผมเล่าไปตอนต้นนะครับคือตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วคือไม่ทราบด้วยซ้ําว่าเขาต้องมาใช้เครื่องใช่ครับก็คือหลับไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนรอบแรกเลยความแรงรอบแรกคือตอนเข้าโรงพยาบาลหัวใจเต้นประมาณเกือบสองร้อยแล้วก็ไปหยุดเต้นในโรงพยาบาลซึ่งผมไม่ทราบเลยหยุดไปนานแค่ไหนครับต้องถามคุณแม่นะครับว่าหยุดไปนานแค่ไหนแต่ไม่ทราบเลยแต่ว่าโชคดีที่ว่าอย่างที่ผมบอกคือไปหยุดตอนที่อยู่ห้องฉุกเฉินแล้ว คุณหมอก็เลยรีบเข้ามาทาเลยแต่ว่าตอนเข้ามาทำอ่ะผมไม่รู้ตัวนะว่าผมเพิ่งถึงคือจาไม่ได้เลยเขาบอกว่าคุณมาอยู่นานแล้วสักพักแล้วนกาหน่อจากเหตุการณ์น้นนะครับมันมันมันมีภาพที่ลืมไปอีกไหมพี่เอสเพราะอย่างครั้งก่อนมันลืมไปเยอะเหมือนกันอาจจะไม่มีเหมือนรอบที่แล้วเพราะว่ารอบนี้โชคดีที่ว่าเกิดเหตุในห้องฉุกเฉินเลยก็คือเกิดเหตุก่อนคือก่อนไปโรงพยาบาลอยู่ที่บ้านคุณแม่ใช่ไหมฮะเกิดเหตุที่บ้านเลยรีบไปที่โรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ไปเกิดเหตุอีกทีที่ห้องฉุกเฉิน ตอนนี้คุณหมอให้น้ําหนัก2อย่างครับสองอย่างอันหนึ่งก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วอาจจะไม่สามารถพูดได้อันนึงเคยสัมภาษณ์ไปแล้วอีกอันหนึ่งตอนนี้คุณหมอให้น้าหนักไปที่ซึ่งเป็นอันใหม่ข้อมูลใหม่เลยให้น้าหนักไปที่กรรมพันธุ์ให้น้ําหนักไปที่กรมพันธุ์แล้วก็เป็นข้อมูลใหม่ด้วยอ้ออีกอันนึงตอนแรกที่ออกข่าวว่าผมบอกว่าผมหยุดหายใจไป40่สิบนาทีผมเพิ่งไปที่โรงพยาบาลตํารวจมาคุณหมอบอกคุณไม่ได้หยุดหายใจไปส0่สิบนาทีคุณหยุดไปประมาณ2ชั่วโมงกว่าเกือบส0่สิบนาทีผมว่าฮะ เขาบอกใช่คุณหมอก็ให้ดูว่าผมหยุดดีดหัวใจหายใจไปจริงๆ2สองชั่วโมงกว่างงมากๆเลยเหมือนกันว่าหยุดหายใจไปช่วงสองชั่วโมงกว่าแต่ว่าคุณหมอก็ให้ดูเลยฮะค่าตรวจว่าแต่โชคดีที่ว่าสมองคือค่าการทํางานของสมองผมมันดีเกินค่าเฉลี่ยประมาณหนึ่งคือค่าการทำงานสมองดีคุณหมอให้น้ําหนักถามว่าเป็นเพราะคุณหมอถามว่าเป็นคุณเป็นคนนักสมาธิใช่ไหม mm hmm. ปฏิบัติธรรมหรือเปล่าบอกใช่ครับ,บทําไมเหรอฮะ หมอเลยให้ดูว่าเหตุผลที่ถามเพราะอะไรอันนี้ประมาณอันนี้คือรอบแรกใช่ไหมคะที่สองชั่วโมงอันนั้นคือรอบแรกใช่ครับซึ่งผมให้ข่าวไปว่าสี่สิบนาทีสี่สิบนาทีคือแค่ข้อมูลที่ว่าจากสยามพาร,รากอน <c oughs> ไปที่โรงพยาบาล <c oughs> อันนั้นคือสี่สิบนาทีแต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆผมไปหยุดด้วยที่โรงพยาบาล <c oughs> <c oughs> ก็รวมแล้วสองลชั่วโมงกว่าที่จริงพอมันเป็นกัศกรรมพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่สามารถควบคุมได้เลยใช่ไหมพี่เอ๋อ่างนั้นเป็นคำถามที่ดีครับเพราะผมถามคุณหมอายาวมาก เป็นเหตุผลที่ผมอยากจะรีบบวชเพราะหมอบอกว่าจะเกิดอีกเมื่อไหร่ก็ได้ mm hmm. จะเกิดอีกเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ผมก็เลยถามว่า,าเพราะคุณหมอล่าสุดไปคุณหมอถามถามว่าผมทานทานอาหารยังไง mm hmm. ทานวิตามินอะไรไหมทานใช้ชุดยังไงบ้าง mm hmm. ปกติหมดเลย mm hmm. เพราะว่าค่าที่ตรวจมาทุกอย่างทํางานปกติหมดเลย mm hmm. สมองหัวใจท้องกล้ามเนื้อทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติเลย mm hmm. คุณหมอเลยแบบตอนนี้หมอเลยพยายามเหมือนที่บอกให้น้าหนักสองอย่าง ของไอตัวยาชนิดหนึ่งอันนึงก็คือกรรมพันธุ์ที่คุณหมอให้ใหน้ำหนักแต่ผมก็ยังสงสัยนะครับว่าโอเคใช่ถ้ากรรมพันธุ์แล้วทาไมคุณแม่กับน้องที่มีกรรมพันธุ์เหมือนกันไม่เป็นเหมือนผมละ่ะใช่ย่างมันต้องแสดงว่ามันต้องมีพฤติกรรมอะไรสิที่มันไม่ถูกกรรมพันธุ์นี้อย่างเช่นมผมเก็ชอบออกกำลังกายช,ชอบทํากิจวัตรที่อาจจะไม่เหมือนแม่กับน้อง<ม>แต่คุณหมอก็ยังไม่ได้ให้ใหน้ําหนักตรงนี้เท่าไหร่ยังหมายถึงว่ายังไม่สามารถหาข้อสรุปที่จะไปแก้ตรงนี้ได้อย่างชัดเจนแต่ก็มีการทํารักษาอีกประเภทหนึ่งแล้วนะฮะอ ที่หม่ถึงว่าที่ล่าสุดที่ทําแบบใหม่ม,หม,ม,มีที่เดียวในประเทศไทยในโรงพยาบาลนั้นนะมีที่เดียวที่ทําเป็นแบบว่าการทํายาวนานมากหลายชั่วโมงเพิ่งทําไปนี่เองครับ <c oughs> แต่ยังไม่ได้บอกใส่เสื้อกรอ,อกรอก็คือแล้วทำไปหลังจากออกมาเขาก็มีเขียนแล้วนะฮะการแจ้งเตือนอาจจะมีการผิดปกติคือเสียงจะหายพูดไม่ชัดเบลอปวดหัว ที่ผมหายไปนานเป็นอาที then, the shoes, bass, ina, chair, march, Now, like, ่สองอาทิตย์คืออย่างนั้นหมดเลยฮะฟื้นปูเพราะว่าพูดแล้วก็เสียงแล้วอย่างนี้เลยเสียงแบบเฮ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนี้แล้วก็เวียนหัวยืนก็เวียนหัวนั่งก็เวียนหัวเดินก็เวียนหัวแล้วก็ตาก็เบลอผมเพิ่งนึกย้อนได้ว่าที่ญาติญาติบอกว่าตอนนี้ผมเข้าโรงพยาบาลรอบแรกพฤติกรรมผมเป็นยังไงรอบนี้ผมเพิ่งรู้เออมันใกล้เคียงแต่อาจจะไม่หนักเท่าก็คือมองใครก็ เบลอเบลอหมดเลยภาพก็ไม่ชัดเสียงพูดก็ไม่ชัดแบบว่าเสียงอยู่ในลําคอหมดเลยแบบถ้าเล่านี่คือยาวมากเยอะยืนก็เมื่อยแบบงงหมดเลยฮะสุดท้ายเราอันนี้คือพี่มีความกังวลไหมคะถ้าสมมติว่าเราแบบ,บไปบวชอยู่ะอะไรเงี้ยล้วแบบเกิดอาการนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วมีวิธีรับกังวลไหมไม่กังวลกังวลมากกว่าว่าจะเป็นก่อนไม่ได้บวชเพราะผมเป็นคนอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วที่กังวลมากกว่าคือ เป็นก่อนที่จะไม่ได้บวชอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าบวชแล้วถามว่ากังวลไหมสบายใจด้วยซ้ำถักถ้าถ้าจะเป็นตอนผมเป็นพระอยู่จะรู้สึกว่าโอ้ดีใจจังได้ทําตามฝันสักทีแล้วตอนนี้ก็ยังมีครยังมีเครื่องครับแต่ว่าเครื่องมันทํางานไปผมยุดหายใจไปรอบที่หนึ่งที่สยามใช่ไหมครับแล้วเครื่องทำงานอีกทีตอนที่ผมลบโพสตในอินสตาแกรมแล้วก็ทํางานอีกรอบที่สามที่ยังไม่ได้ผมไม่ได้โพสตยังไม่ได้บอกใคร แล้วก็ไปทางานกี่ร้อยที่สี่ที่โรงพยาบาลแต่มันทํางานไม่ไหวไม่ทันก็ต้องไปใช้เครื่องที่โรงพยาบาลถามว่าดีไหมไม่ดีเพราะเครื่องยิ่งทํางานเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยมันก็เหมือนรถยนต์ที่เราขับมานานเงี้ยครับคุณภาพมันก็จะลดไปซึ่งเน้คุณภาพเครื่องมันก็ลดไปตามการใช้งานมันใช้งานเยอะเกินไปแล้วคุณหมอเ็าบอกว่าให้ดูอีกสักสามเดือนมั้งครับหลังจากนี้ถ้าสมมติมาทางานอีกเนี่ย มันไม่ดีไม่ไม่ควรละภายในเดือนถึงสามเดือนไม่ควรมีการทางานอแกตอนนี้คุณหมออาจจะอีกช้อยหนึ่งน่าเป็นช้อยสุดท้ายมันคือเปลี่ยนเครื่องเป็นอีกวิธีหนึ่งใส่เครื่องอีกแบบหนึ่งใช่ครับเป็นอีกแบบหนึ่งเรืองเรืองบวชนิดหนึ่งนะคะบวนานไม่เลยค่ะตั้งใจไว้ตั้งใจไว้ขั้นต่ำก็สิบห้าวันนะตามที่คุณแม่เขาแบบว่าคุณแม่เขาเคยขอไว้แม่เขาอยากให้บวชอย่างน้อยสิบห้าวันม็แบบว่าดินดีเลยอย่างนี้บวชตามความเชื่อไหมคะเรื่องแบบสุขภาพบวช บวชตามความชอบดีกว่าครับผมเป็นคนชอบผมอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วถ้าจะแบบอาจจะเคยชัดย้อนดูสัมภาษณ์ผมเมื่อก่อนคือเป็นคนอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วแต่พอมาตอนนี้ก็คุณแม่เขาเคยคุณแม่ขอพรไว้แม่บอกขอไว้15วันผมก็เอายินดีเลยแล้วผมเลยบอกว่าผมรู้สึกอยากก็คืองงว่าผมกาลังจะบินไปอินเดียผมเข้าโรงพยาบาลเฉยเลยคือตอน,น,นเด็กๆอยากบวชอ่ะตอนนั้นไม่ได้บวชเพราะว่าโอเคแม่ให้เรียนก่อนก็เรียนก่อนพอนี้กาลังจะบินไปอินเดีย ع. จองตั๋วจ่ายค่าตั๋วจ่ายทุกอย่างเรียบร้อย ไม่ได้ไปรอบนี้ก็หวังว่าถ้าสมมุติว่าคือครอบรครัวผมก็จะมีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆ <c oughs> ถ้าสมมติมีอย่างนั้นจริงก็มาอนุโมทนาบุญกับผมดีกว่า <c oughs> ใ, <c oughs> ให้ผมได้บวชเถอะแล้วงานก็ผักไปสิบ้าวันก่อนแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาทำงานพิธีกอรอะไรต่างๆเนีย่ยเหมือนเดิม ก็ก็ถ้าถ้าศึกมาก็ได้ถ้าศึกมาก็ใช่ครับจริงจริงค um ือกำหนดเลยนะครับว่า15้าวันผมก็ีเอสน่าจะเป็นคนที่ชอบในด้านนี้มากพอสมควรผมไม่ผมแค่วันบวชผมก็ไม่เลิกไม่เลือกวันศึกผมก็ไม่เลือกแล้วก็วัดธรรมมงคลผมจะบวชที่วัดธรรมมงคลท่านก็บอกว่าแล้วแต่ผมเลยสะดวกก็เลยแบบว่าก็เลยไม่ได้เลือกแต่แงสินก็เลือกแค่ว่าโอเควันเสาร์ที่2ปดที่ตั้งใจว่าจะบวชไงฮะเสาร์ที่28ที่วัดธรรมมงคลครอบครัวว่ายังไงบ้างคะครอบครัวเขาก็ ยินดีนะครับยินดีด้วยหมายถึงว่าคุณแม่จะได้สบายใจ <Yeah. S 1> แต่ทุกคนก็ mm hmm. เวลาเจอผมก็จะถามอย่างเดียวเลยว่าเราเลือกศึกเมื่อไหร่ mm hmm. วันไหน mm hmm. กถ็ถ้าจะให้คุณแม่สบายใจคือคุณแม่เขาขอว่า15 mm hmm. วันคุณแม่เขาขอว่าให้15วันได้ไหมยเงี้ย อาจะขอคุณแม่บบกซะหน่อยจะบบกเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะคุณแม่คงจะให้บวกซะไม่รู้อีวันผงอาจจะขอโบกเป็นเดือนหรือเป็นอะไรคุณแม่อาจจะสุดท้ายแม่ขอสองวันหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับเนาะครับผมได้ยังไงก็เชิญทุกท่านนะฮะวันที่วันเสาร์ที่8ธันวาคมนี้ที่วัดธรรมมงคลนะครับ เลิกบวชเนี่ยขั้นต้นก็จะเริ่มประมาณสัก8ปดโมงแปโมงครึ่งประมาณ9ก้าโมงยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนทราบนะครับผมขอบคุณทุนนบุญค่ะกิจกรรมใดๆและทำอะไรก็ไม่ดี